ที่สนามมวยราชดำเนินวันนี้ศึกเพชรยินดีครับมวยไทยพรีเมียมนะครับ วันนี้9คู่ครับ นี่ก็สอนน้ำหนักครับอ่ะก็นี่กำลังนี่กันดูก่อนนี้บางแสนไปกับนี้ วันนี้2คนนะครับนี่ วันนี้อย่าลืมนะครับช่อง true4u 4คู่แล้วก็ไปติดตามทางแอปพรายทีวีคู่ขนานไม่ได้เลยวันนี้9คู่ ค่าบริการวันนี้น่าจะประมาณ109 บาทนะคู่มวยเนี่ยจัดเต็มที่เลย <laughs> ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
5.5 .4 นั่นแหละประมาณเก่งในก็.4อันนี้ชื่ออะไร
4 เอา มังกรเล็ก ฮะ
ชื่ออะไร
test เอา test สอบอ่ะสอบก่อนเอามังกรเล็ก126วันนี้เจอเฉียบขาด
เก่งนอก
127ก่อนเล็กมาแล้วนะครับไป ไอ้นู่นไอ้ ผู้สิงเมื่อกี้หนึ่งผู้สิงเมื่อกี้ นี่เป๊ปซี่มันไม่น่าจะเกินนะวันนี้ดูเกินไหม อะไรนะเอามาดูก็
ตอนนี้เป็นจอนนี่ไปก่อน
จอนนี่ครับหรือว่า หรือจ่าเพชรดำเอา
10.4
ราชเนิน
ขึ้นมาหลาย
ผมว่าทำไมมันเดินไปเดินมาไม่ช่างซักไม่ซอง
สมมติได้ไหมสมมติอ่ะ
นี่ครับ
เอาไป
มาแล้วครับเอราวัณ
บอกว่าไม่เยอะนะ อาจารย์สั่งรับผิดชอบ
สองคนวันนี้นะครับวันนี้ก็เจอกับจอนนี่นะหรือว่าเจ้าเพชรดำนะ107ครับฝั่งขวา110ครับ
112.1
โอ้โห
102.1ครับ
1.1ฝั่งขวา
เห็นของเก่งของอะไรนี่
ถอดเกงดิ แร่เหรอ
ด่าได้ต่อยมวยน่ารักดี โอเคได้เอามา
124.8
กรรมการ
เอา
117.6
ครับ
โอ้มึงเดินแบบขึ้นมันใจเนาะ
มัจจุราช
โอเค
ปอนด์
ก่อนแน่
สบาย
116.2 ลด2ครับ
2ครับ ชั่งน้ำหนัก108วันนี้เจอกับปากีนะฮะปากีสถานนี่คือชื่อคนนะไม่ใช่ชื่อประเทศนะ
109.7ลดปอนด์7 ครับ
ลด 1.7 ครับ 1.4 ครับ
เอาพอแล้วผ่านแล้ว
125.3
ครับ
ฮะ
ผ่านแล้ว
ปรับเป็น126ก็ได้พี่แล้ว
ขาดมาแล้วเสียบขาดไปแล้ว
เฉียบขาด
ไอ้หนึ่งบูสิงห์เนี่ยผ่านแล้วใช่ไหม
ผ่านแล้ว
โอเค ล่าสุดตอนนี้นะครับหลังจากตำรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้วันที่5 มิถุนายน 68ศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมนะครับจัดโดยเสียโบ๊ทครับ true4u 4 คู่แล้วก็ ดูคู่ขนานไปกับแอปพรายทีวีทั้งหมด9 คู่วันนี้ ค่าดูน่าจะแอปพลายทีวีน่าจะประมาณ109 บาทวันนี้ คู่แรกนี่เปิดหัวได้เป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับมาแล้วครับซูจีบะหมี่เกี๊ยว107วันเช้ามา 107.7 ส่วนไอ้เจ้าเพชรดำหรือเจ้าจอนนี่นี่นะ นี่ก็เพชรยินดีคาเดมี่ครับ มา 110.7 นะมา110เกินไป3 ปอนด์ 7นะสำหรับไอ้เจ้าเพชรดำ ส่วนคู่ที่2ดอกไม้ไฟครับดอกไม้ไฟวอรุ่งโรจน์108มา 109.7 เกินไป 1.7 ส่วนปากีสถานครับ มาสอบได้ 108.6 ส่วนคู่รองเป็นมัจจุราชครับ124วันนี้มา 123.9 ครับเจอเคนชัยครับเคนชัยพันดักรัตนบุรีนี่ยังไม่สอบนะฮะ คู่เอกครับน้ำตาเดือดครับเกียรติชัดชัยนี่คู่นี้125มา 126.1 ส่วน1ภูสิงห์ครับ1ภูสิงห์มา 125.5 นี่คือทูวายู4คู่นะครับ คู่5กับเพชรพัชระ123มา 124.8 ส่วนดาแบม มา 124.8 ดาแบ้เนี่ยนะอ่านยากนะ คู่6ครับเพชรมงคล116มาเกินไปจุด2เทียนหลวงครับมา 117.6 คู่7ครับสั่งฟ้านอนวัดเยี่ยมครับนี่ก็ต่อให้น้ำหนักไอ้เพชรเตชิน1 ปอนด์มา100เท่าไหร่เนี่ย 112.1 ยังไม่ผ่านเพชรเตชินนี่มาพอดีว่าเช้าเพชรเตชินก็มาสอบก็น่าจะมาสัก110.7นะฮะขาดไปนิดนึง คู่ที่8แสนซนครับแสนซนนี่ 125.9 มาครับ ส่วนพงศิริครับพงศิริมา 125.9 เท่ากัน ส่วนคู่9เฉียบขาด 126 ยังไม่มานะครับ คู่นี้น่าจะเป็นการป้องกันแชมป์นะเฉียบขาดปอพงสว่างเขาเจอมังกรเหล็กครับ เปิ้ลนครนะ มา 127.4 ครับ
ลงมา
นี่คือ
ขึ้นไป
น้ำหนักเช้านี้นะครับ
ผู้สิงห์